ปลูกหอมแบ่งฉบับแลนาเฮา 1. นำหัวหอมมาตัดแล้วแช่น้ำ2 ชั่วโมง แล้วนำไปหมักไว้ในตะกร้านะคะ เป็นเวลา 2 วันค่ะ หลังจากนั้นหอมแบ่งเริ่มแทงยอดแล้วออกราก ให้เรานำย้ายมาปลูกที่แปลงนะคะ ระยะการปลูกหอมแบ่งก็คือ 10 เซนค่ะต่อกอ หลังจากลงแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนให้รดวันละครั้งค่ะ น้ำหมัก 7 วันต่อครั้งค่ะ การดูแลต้นหอมไม่ยากนะคะ พยายามอย่าให้มีวัชพืชอยู่ในแปลง แล้วก็อย่าให้น้ำท่วมขังนะคะ สวนแลนาเฮาเราก็จะปลูกต้นหอมค่ะ หรือว่าหอมแบ่งทั้งปีนะคะ จะมีอยู่ 2 สายพันธุ์ค่ะ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ลับแลนะคะ ถ้าเราปลูกไว้รับประทานเราจะปลูก 45 วันค่ะ เราก็ถอนรับประทานแล้วก็จำหน่ายได้เลย แต่ถ้าเผื่อเราจะเก็บพันธุ์ก็คือเราจะปลูกไว้ 90 วันค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำไปผึ่งลมให้แห้ง แล้วก็เก็บหัวพันธุ์ไว้ปลูกในปีต่อๆไปได้นะคะ ถ้าจะให้ดีปลูกปีต่อปีค่ะ
วันนี้เจ๊จะพามาเก็บต้นหอมส่งลูกค้ากันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถอนแล้วเราก็จะไปทำความสะอาดค่ะ ถอนหยิบนี่ค่ะ ถอนขึ้นมาทั้งกอแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะไปลอกใบที่ไม่สวยออกค่ะ กอนี้ กอที่สอง ก็จะมีแม่ค้าที่มารับนะคะ ก็จะเป็นแม่ค้าที่รับแบบเป็นกิโล แล้วก็ชาวบ้านที่ซื้อแบบกำละ10 บาท 20 บาท ครึ่งโลแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสั่ง เราก็จะมีขายทั้งปลีกทั้งส่งค่ะ นี่ค่ะ หอมสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สมบูรณ์มาก หอมอินทรีย์ค่ะ ต้นหอมเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ รากเขาเดินดีมาก วันนี้เจ้พามาดูต้นหอมที่เราลอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมจะส่งลูกค้าค่ะ ขึ้นตาชั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ คือหอมแบ่งของเรานะคะ พันธุ์ลับแลค่ะ ขาวๆอวบๆเขียวๆสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ล้างให้สะอาด ลอกใบที่ตายออกนะคะ ให้เหลือแต่หัวขาวๆสวยๆ แล้วก็ใบสวยๆค่ะ รากเราก็ล้างเอาดินออกนะคะ แล้วก็นำมาชั่งกิโลค่ะ ที่นี่ 1 กิโลมี 12 ขีดนะคะ เราจะแถมให้ลูกค้าไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ